พรุ่งนี้ เราจะได้พบอะไร คงมีคำถามมากมาย สวัสดีครับผม David Chang นะครับ วันนี้ไม่ได้มาร้องเพลง แต่ชอบเพลงนี้มากนะครับ ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงมีคำถามในใจว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ปีนี้จะเป็นปีแห่งความสำเร็จ เป็นปีแห่งความสมหวังไหมครับ เศรษฐกิจของเราจะฟื้นตัวไหม พวกเราจะรวยหรือจะจนนะครับ ยาวัคซีนโควิดจะใช้ดีไหม พวกเราจะได้เดินทางไปงานนี้งานนั้นหรือเปล่านะครับ โอ้มีหลายอย่างที่ดูเหมือนไม่แน่นอนนะครับ ความคาดหวังของมนุษย์อาจจะถูกต้อง หรืออาจจะผิดเพี้ยนไปก็ได้นะครับ พวกสาวกของพระเยซูคริสต์ในพระธรรมกิจการบทที่หนึ่ง ต่างคนต่างก็มีความคาดหวังเรื่องอนาคตเหมือนกันนะครับ พวกเขาถามพระเยซูว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์จะทรงตั้งราชอาณาจักรขึ้นใหม่ให้ชนชาติอิสราเอลในครั้งนี้หรือ นะครับ พวกเขาคาดหวังว่าประเทศของเขาจะได้ฟื้นตัว บ้านเมืองของเขาจะเจริญรุ่งเรือง และพระเยซูคริสต์จะเป็นเหมือนกษัตริย์ที่จะปกครองเหนือพวกเขา และปลดปล่อยพวกเขาให้พ้นจากข้าศึก คืออาณาจักรของโรมันในสมัยนั้นนะครับ แต่คำตอบที่พวกเขาได้รับเป็นคำตอบที่แปลกประหลาดใจที่ไม่สมใจ เป็นคำตอบที่สวนทางความคิดของพวกเขานะครับ ในบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดพระองค์ตรัสตอบเขาทั้งหลายว่า ไม่ใช่ธุระของพวกท่านที่จะรู้เวลาและวาระที่พระบิดาทรงกำหนดไว้โดยสิทธิอำนาจของพระองค์นะครับ พี่น้องคิดยังไงเกี่ยวกับคำตอบของพระเยซูคริสต์นะครับ ที่จริงพระองค์ทรงเป็นเจ้านายสูงสุดของพวกเรา พระบิดาทรงเป็นผู้จัดการสูงสุดของโลกนี้ และพระองค์ทรงรู้ว่าปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเรา สถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะครับ พระองค์ทรงครอบครอง พระองค์ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ฉะนั้นให้พวกเราไว้วางใจเถิดนะครับ ไว้วางใจในพระองค์ผู้ทรงเป็นจอมราชา จอมเจ้านายของเรา ในพระธรรมกิจการบทที่หนึ่งข้อแปดนะครับ พระเยซูคริสต์ทรงมอบความรับผิดชอบสำคัญต่อคริสเตียนทุกคนนะครับ นี่คือธุระของพวกเราอย่างแท้จริงนะครับ ถึงแม้พวกเราไม่รู้เราไม่สามารถรู้รายละเอียดเกี่ยวกับอนาคตอันใกล้นี้ แต่ขอให้พวกเรารับกุญแจสำคัญจากพระองค์นะครับ พี่น้องจำได้ไหมครับว่าครั้งแรกที่เราได้รับกุญแจรถเป็นความรู้สึกแบบไหนนะครับ ครั้งแรกที่เราขับรถนะครับ อาจจะเป็นความรู้สึกตื่นเต้นนะครับ ตั้งแต่นี้ไปนะครับเรามี ความรับผิดชอบนะครับเรามีสิทธิอำนาจที่จะขับรถนะครับ กิจการบทที่หนึ่งข้อแปดนะครับ ข้อนี้ไม่เพียงแต่เป็นกุญแจสำคัญในการไขพระธรรมกิจการทั้งเล่มนะครับ แต่เป็นความจริงที่จะช่วยเราในการเผชิญกับความไม่แน่นอนในอนาคตข้างหน้านะครับ ให้เราดูพระสัญญาจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยกันนะครับในพระธรรมกิจการบทที่หนึ่งข้อที่แปด เขียนว่า แต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานของเราในกรุงเยรูซาเล็ม ทั่วแคว้นยูเดีย ทั่วแคว้นซามารียาและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกนะครับ ส่วนที่หนึ่งของพระสัญญาจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็คือพลังที่เพียงพอสำหรับพวกเรานะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็น source นะครับก็คือแหล่งพลัง ในการทำงานในการดูแลความรับผิดชอบของเรานะครับ พระเยซูคริสต์ไม่ได้ทอดทิ้งพวกเรา เป็นเด็กกำพร้านะครับ เมื่อพระองค์เสด็จสู่สวรรค์พระองค์ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเรานะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะคอยชี้ทาง คอยให้กำลังใจคอยเล้าลมใจ และเป็นผู้ที่เสริมกำลังเรี่ยวแรงให้พวกเรานะครับ พวกสาวกของพระเยซูคริสต์เมื่อได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์พวกเขาพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการประกาศข่าวประเสริฐในการ ปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าในการเผชิญกับทุกๆสถานการณ์นะครับและพวกเขามีชัยชนะเหลือล้นเพราะพลังที่ได้รับจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ พวกเราล่ะครับเราจะพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยไหมในการเผชิญกับความไม่แน่นอนหลายอย่าง ในการฝ่าวิกฤตโควิดด้วยกัน ในการรับใช้พระเจ้า ให้เรารับพลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ส่วนที่สองของพระสัญญาก็คือเราจะเป็นพยานของพระองค์นะครับนี่คือ substance นะครับก็คือเนื้อหาสาระของการรับใช้ของพวกเรานะครับ นั่นหมายความว่าไม่ว่าเราจะไปที่ไหน ไม่ว่าเราจะรับบทบาทอะไรนะครับเราจะเป็นพยานของพระเยซูคริสต์ เราไม่จำเป็นต้องเป็นนักเทศน์เก่งๆนะครับแต่ในทุกสถานการณ์เราสามารถยกย่องพระเยซูคริสต์ ให้คนอื่นรู้ความดีของพระองค์ ให้คนอื่นรู้ว่าเรามีความหวังใจมาจากไหนนะครับ พระเยซูคริสต์เป็นผู้ช่วยให้รอดที่ดีพระองค์ทรงเป็นที่พึ่งของเรานะครับ ในปีนี้ขอให้เราเป็นพยานของพระเยซูคริสต์อย่างสัตย์ซื่อนะครับไม่ว่าเราจะต้องเจอกับวิกฤตเจอกับปัญหาอะไรก็แล้วแต่เหมือนสาวกของพระเยซูคริสต์ในพระธรรมกิจการ พวกเขาเจอกับการข่มเหงอย่างร้ายแรงพวกเขาถูกกระจัดกระจายออกไปนะครับกลายเป็นคนที่ไม่มีบ้านไม่มีที่พักอาศัยนะครับ แต่ไม่ว่าพวกเขาถูกกระจายไปที่ไหนนะครับในกิจการบทที่สิบเอ็ดเขายังเป็นพยานเขายังประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์นะครับ ส่วนที่สามของพระสัญญาก็คือ scope นะครับ scope หมายถึงพื้นที่นะครับพื้นที่ในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าขอบเขตในการทำงานก็คือจากเยรูซาเล็ม ยูเดีย สมาริยาและจนสุดปลายแผ่นดินโลกนะครับเยรูซาเล็มหมายถึงบ้านของเราหมายถึงคนที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับยูเดียก็คือเราจะต้องเดินทางไปต่อนะครับไปถึงสมาริยา หมายความว่า เราข้ามวัฒนธรรมประกาศข่าวประเสริฐกับคนที่มีความแตกต่างนะครับในข้อนี้เราเห็นถึงโครงร่างของพระธรรมกิจการจากบทที่หนึ่งถึงเจ็ดนะครับเกิดขึ้นในเยรูซาเล็ม และบทที่แปดนะครับพันธกิจถูกขยายไปถึงซามาริยา หลังจากบทที่สิบสามนะครับอาจารย์เปาโลกับทีมงานก็เดินทางไปถึงสุดปลายแผ่นดินโลกนะครับนี่คือโครงร่างของพระธรรมกิจการนะครับ พี่น้องที่รักครับพระเยซูคริสต์ทรงประทานพระสัญญาให้พวกเราแล้วนะครับ เราจะรับพลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการรับใช้ เราจะเป็นพยานเพื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้า และพื้นที่ ในการรับใช้ก็คือจาก คนที่อยู่ใกล้ตัวนะครับจนสุดปลายแผ่นดินโลกนะครับ พวกเราจะทำอย่างไงนะครับเมื่อเราได้รับสิทธิอำนาจเมื่อเราได้รับกุญแจ ในการไขพระธรรมกิจการและพระสัญญาในการเผชิญกับอนาคตข้างหน้า เราจะทำอย่างไงต่อนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราทุกคนนะครับ ที่เราจะยึดมั่นในพระสัญญาข้อนี้ไม่ว่าปีนี้เราจะต้องเผชิญกับสถานการณ์อะไร ให้เราพึ่งพาพระองค์ให้เราเดินไปกับพระองค์ พี่น้องให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระสัญญาของพระองค์จากพระธรรมกิจการบทที่หนึ่งข้อแปด เรารู้ว่าพระองค์ทรงประทานพลัง ฤทธานุภาพผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พวกเราแล้วให้เรามั่นใจในการรับใช้พระเจ้าให้เรามีความกล้าหาญในการเป็นพยานในทุกสถานการณ์ เราไม่รู้ว่าปีนี้เราจะต้องพบกับปัญหาพบกับสถานการณ์อะไรบ้าง แต่เราขอพึ่งพาพระองค์ขอฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงนำพาชีวิตของทุกคนที่พึ่งพาที่ไว้วางใจในพระองค์ให้เรารับการเสริมเรี่ยวแรงใหม่จากพระองค์ยึดมั่นในพระสัญญาและรับใช้อย่างเกิดผล อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน